ดูนะคะท่านผู้ชม ปากไม่ <laughs> แก้มแดงแต่ปากไม่แดงเนี่ยทาแป้ง ได้อยู่นะเอา มีไหมเนี่ย มีลิปในนี้ไหมเนี่ย
เอาผมได้คลิปเขาไปไหนแล้ววะ
หาอะไรคะ
คลิปอยู่เนี่ยเส้นหนึ่งอ่ะผมได้
อ๋อไม่เห็นนะ
เดี๋ยวใครไม่รู้เก็บทิ้งไปอีกแม่ง ต้องถามไม่กล้องแล้ว
อ่า ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง เธอมีผู้ชาย เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดพัดลมก่อนเด้อ Open pan <laughs> Open pan ใช่ไหม Open pan Open พี่แหลมสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มามาฟังเพลงกับหนูก่อน วันนี้อยู่อยู่บ้านหรือไม่ใช่อยู่ร้านที่บ้านนะ บ้านนี้ให้เคอรี่มาส่งได้บ่คือซื้อใส่นอ ยี่ห้ออิหยัง <laughs> พี่แหลมสวัสดีนะคะ พี่แหลมช่องนี้เป็นไงมั่งคะผ่านหรือยังเนาะนะ มาแบบหน้าสดนะก็ทุกคนหน้ามันแผลบนะไม่ได้โปะแป้งไม่ได้เอาแป้งพับ แป้งพับอยู่ไหนไม่รู้ <laughs> ปกติก็เป็นคนเงียบเงียบ สไตล์เป็นสตรี แต่มือนี้ เสียใจน้อง ขอให้แน่ มาเทพยิ่งลูกศรกลับไว้กลางใจสิเฮ็ดจังได้
เอาเหี้ยปากเป็นสักกระเบือเลย
ถ้าหักปานนี้ให้เคอรีมา
ไอ้ติ๊กไปถุงติ๊กไปไหนเขาเอาได้เลย ไม่มีไปดู
ขออภัย พอดี ไม่ที่ตรงนี้มีเสียง ก็บออยู่ เอาเหี่ยวไปไปอันนี้เมื่อไหร่อ่ะ ไป
ไอ้ถุง
ญี่ปุ่นเมื่อไหร่อ่ะ
มีนะเว้ยกูวางไว้ตรงนั้น
ไปญี่ปุ่นวันไหนวะ จีจีเศร้าสวัสดีนะ สวัสดีแปดล้านท่านนะคะ เรามาฟังเพลงกันนะคะทุกคน เดี๋ยวทำงานไปด้วยเนาะทำงานไปด้วยนะคะ ต้องฟังเพลงด้วยนะ <laughs> เดินทางวันศุกร์นี้เหรอ
ถุงติ๊กถุงนั้นนะใครไม่รู้ก็สงสัยเอาทิ้งไปแล้ว
วันที่สิบสามเหรอ อืม เที่ยวเผื่อด้วยนะ
ไม่มี
เจ้าได้เขาหรือยัง
เอาได้
<laughs> จะมีเด้อนะคะ จะหาหนุ่มญี่ปุ่นมาฝากเนี่ยต้องคิดถึงฉันด้วยนะ <laughs> ต้องคิดถึงโหลหนึ่งพอไหมนะคะ ได้ได้นะคะโหลหนึ่งนะ เป็นตาฮักปานนี้ให้เคอรี่มาส่งได้บ่คือซื้อไสโน ยี่ห้ออิหยัง เหี่ยวเปิดเวทีไหม ตอนเย็นดิ ตอนเย็นสักสองทุ่มมาเปิดเวทีดิ <laughs> ขึ้นไปร้องเพลงกัน สองทุ่มฉันอยู่บ้านยังวะเนี่ย <laughs> ไม่เปิดไว้ว่างนะมึงปั่นแต่คลิปไปสิ <laughs> เออ ไม่เห็นจะว่างแหละ อืม วันนี้นะ เดี๋ยววันนี้แดดดีนะนี่ เดี๋ยววันนี้ถ่ายภาพก็จะสวยนะคะทุกคน แดด แดดมันมาเนาะ แดดมันแรงนะคะ เวลาถ่ายภาพภาพอะไรก็จะสวย หาตังค่ากาแฟกาแฟบ้าอะไรของเธอเยอะแยะ <laughs> เดี๋ยวซื้อให้ถุงหนึ่ง เดี๋ยวซื้อให้ซองสิบเก้าบาท อืม ใช่ไหม เฮ้ พี่นพสวัสดีค่ะ พี่นพขอขอบคุณนะคะ เมื่อกี้ใครนอกคือเข้ามานะคะ ไม่รู้มาร้ายมาดีนะ ครึ่งบาท ครึ่งบาทนี่แอบนะคะ เคยมีคนมาป่วนนะ ป่วนแบบว่าป่วนแล้วก็แบบใส่ร้ายนะคะทุกคน ส สขอบคุณพี่แหลมด้วยนะคะ พี่แหลมก็มาเนาะ จะเลิกคุยอ้ำอ้ำเพื่อเธอคนนู่นน่ะจำได้ไหมที่ว่าที่เข้ามาแล้วมาพูดพูดพูดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมน้องแก้วสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่มาพูดในไลฟ์แล้วก็ที่ว่าตอนนั้นว่าอะไรสักอย่างเนี่ยเนาะจำไม่ได้นะคะ แต่พอนอกนอกนอกกรอบนอกจอมันมีเรื่องนะคะ มันมีเรื่องกันอยู่ <laughs> น้องแก้วขอบคุณนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนเลยนะคะ ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปแว้นนะ ก็ไปศึกษานะคะ การทำออนไลน์อยู่นะคะ ตอนนี้ใช้เวลานะ มารีมารีขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณสิบหกท่านนะคะ ขอบคุณ ค่ะ Hello welcome นะคะ welcome นะคะ thank you so much นะคะ thank you นะคะ มาไงไปปั่นคลิปเลยนะคะ อืม ไปปั่นคลิปเลยนะคะ ใช่ ก็เดี๋ยวอาจจะไม่ค่อยได้ไอ้นี่แล้วนะคะทุกคนนานๆอาจจะไลฟ์ทีนะคะ อืม หรือไม่ก็อาจจะไม่มีช่องนี้แล้วนะ <laughs> อาจจะไม่มีช่องนี้แล้วนะ เออ กอดจากบราซิลนะคะ thank you นะคะ welcome นะคะ อ่า welcome สุขภาพและความสงบแก่ทุกคน thank you so much นะคะ thank you ค่ะนะคะ อ่านะคะ Blue Jacket นะคะ Blue Jacket นะคะ thank you ค่ะนะคะ คือบางครั้งคนคนที่เขาเข้ามาเนาะ คือจิตใจเขาสกปรกเกินที่เราจะไปรับไง อ่า พี่ภาค พี่ภาคสวัสดีค่ะ ยินดีนะคะ สวัสดีค่ะ พี่คนสวยไม่เจอกันนานนะคะ คิดถึงเนาะ คิดถึงทุกคนเลยค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะ อ๋อ thank you so much นะคะ เทียโก้เหรอ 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 อ่านถูกป่ะเนี่ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ยี่สิบ ล้านท่านนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่ภาคสบายดีค่ะนะคะนะคะ คุณมารีนะ พี่นิคม สวัสดีค่ะ พี่นิคม คุณเท้าก็เอาเหลือเกินนะ คุณเท้าก็เอากับเขาด้วยนะคะ <laughs> ดีใจด้วยนะคะ ของใครที่คลิปปังเนาะ เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยว ทำอะไรเนี่ย วันนี้นะคะ ส่วนมากก็นั่งไปทำ ทำเรียน <laughs> ไปดูออนไลน์นะคะ ไปศึกษาเนาะ บางทีเราก็กดผิด นี่ปรากฏว่าใน TikTok นะคะ หาตัวหายนะคะ ตัวแม่แบบหายนะคะทุกคน กดไปกดมานี่คือ อ้าว มารุนะคะ <laughs> มารุกามินะคะ สวัสดีเจ้านะคะ สวัสดีเจ้านะคะ เออ ถ้าหาตังค่าน้ำมันอยู่นะคะทุกคน ค่าน้ำมันนะคะ ถ้าไม่มีตังค่าน้ำมันกลับก็ไม่ได้กลับได้ลำปางสิ้นปี <laughs> มารุสวัสดีนะคะ ก็หาตังค่าน้ำมันก่อนนะคะ แต่ช่วงนี้ก็นี่แหละ ไอ้ดูกดไปกดมาทีนี้มือถือแฮงก์นะคะทุกคน เพราะว่าเรา เราเล่น เราทำลิงก์ไม่เป็นนะคะทุกคน <laughs> เรากำลังศึกษาการทำลิงก์ขายของนะคะทุกคน <laughs> ทำลิงก์ขายของปรากฏว่านะคะ ลิงก์ ลิงก์หายนะคะ มือถือแฮงก์งี้นะคะทุกคน เครียดเลยนะ อ่า เดี๋ยวโอนฮื้อกาน้ำมัน อ่า มามานะคะ โอนมาเลย กาน้ำมันนะ ไปปีกด้วยนะ อย่าให้ไปอย่างเดียวเด้อ <laughs> ไปบ้านเขาอย่างเดียวบ่ได้นะ ต้องมาปีกมาตัวแล้วไม่ยากกัน <laughs> พี่เพชรสบายดีบอนะ หายไปนานเลยนะคะ อืม ยายบัว ยายบัว พี่บัวเขาสวัสดีค่ะ ห้าปันปอก็ อ้า ห้าปันกับปอได้อยู่นะ <laughs> ห้าปันปอได้อยู่นะเจ้านะคะ <laughs> โอ้จะมีใครเป็นผู้ใจดีให้ค่าน้ำมันเรากลับลำปางนะคะทุกคน ถ้าไม่มีนี่คือกลับไม่ได้เลยนะ <laughs> ป้าดนะคะ <laughs> อีกาหม้อขนาดอีดูนะคะ มีสปอนเซอร์ด้วยนะคะ โอ้โหนะคะ อ้อได้อยู่นะคะ ค่าน้ำมันนะไปกลับ ห้าพัน บาทนี่น่าจะได้อยู่เนาะ หรือว่าถ้า ถ้าแบบกลับมาไม่ถึงปทุมก็เข็นจากอยุธยาถึงปทุมธานีแล้วกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวหาทุนสมทบนะคะ ใครมันจะมาสมทบให้เรานะ <laughs> นะ <chuckles> <chuckles> อยุธยาแวะนอนบ้านคุณเท้านะคะ ใช่เนาะ คุณเท้ามารับเนี่ยนะ แวะขอตังค์นะ <chuckles> บางโลนเหรอ บางโลน บางโลนนะคะ ขอเป็น เอ็ม ร้อยห้าสิบ ได้ป่ะ <laughs> ได้นะ บางโลน เอ่อ อืม เป็นคนไทยหรือเป็นเนาะ Where you come from นะ Where you come from เด้อ อยู่ไหนนะคะ บางโลนนะ อ่าน อ่านถูกป่ะนี่ฮะ <chuckles> อ่านถูกบ่นะคะ อ่านถูกไหม อ่านถูกไหมนะคะ <chuckles> พี่จีสมทบทุนค่ะ น้ำมันน้องปิ๊กบ้านกับพี่จี <laughs> จะมีใครใจดีให้เรานะคะ อืม หา หาตังค่าน้ำมันกลับบ้านก่อนนะคะ แล้วปั่นนะคะ <laughs> เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป ไปพบหมดนะ เดี๋ยวไปพบหมดนะคะ เออ พี่บัวมาเมืองไทยใช่ไหมคะ พี่บัว หมอเที่ยวสนุกเลยไปพบ อ๋อ ไปพบหมอนะคะ โอเคค่ะ เป็นอะไรเนาะพี่บัวนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ดูหน้าหนูก็จะอ้วนๆบานๆเห็นป่ะทุกคน <chuckles> หน้าอ้วนๆบานๆนะคะ ช่วงนี้ หน้าบวมนะ หน้า หน้าบวมนะคะ ไม่รู้ว่าอดหลับเครียดหรือว่าภูมิคุ้มกันขึ้นนะคะ แต่ตรงอื่น ไม่ขึ้นนะ <laughs> ตรงอื่นไม่ขึ้นนะคะทุกคน อืม แปลกนะ ขึ้นแต่หน้านะ ดีเลยกลายเป็นคนว่าใครมองมานี่คือหน้าหนูเต็มนะคะ ไม่รู้ว่าหน้าบวมหน้าอ้วนหรือหน้าเต็มนะคะทุกคน <chuckles> จริง ๆ นะ เราก็มองว่าเราอะหน้าบวมนะคะทุกคน <chuckles> หน้าอ้วนนะคะ เออ แต่ส่วนอื่นไม่ขึ้นนะคะ เอวก็ยังเล็กเท่าเดิม กางเกงก็ยังหลวมเหมือนเดิมนะคะทุกคน <laughs> <chuckles> หน้าอิ่มดีแล้วจ้า ใช่ไหมคะเนาะ เออ หน้าอิ่ม <chuckles> หน้ามาก่อนใช่ไหม โอ้ อย่างอื่นก็อยากให้มันขึ้นมั่งนะพี่บัวนะ <laughs> มารู มารูนะคะ อา มารูไปแล้วบ่ โอ้ น่ะบ่ได้ละ ห้าปันน่ะ มารูไปใส่แล้วนะคะ หุ่นดีแล้วนะคะ หุ่นดีแล้ว <chuckles> หุ่นดีแล้ว เราหุ่นดีนะ เออ นะคะ เราก็ชอบแบบนี้นะคะ แต่ บางคนเขาก็ไม่ชอบนะ <laughs> บางคนก็บอกให้อ้วนอีกนะ ได้แบบว่าที่บ้านเนาะ อย่างบ้านพวก พวกพี่สาว อะไรอย่างเงี้ย บอกให้กินเยอะ ๆ ให้อ้วนอีกหน่อย ให้อ้วนเหมือนเดิม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้น้ำหนักได้สัก ห้าสิบ เอ๊ย สี่สิบแปด อย่างเงี้ย ห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อย่าเกินนี้นะคะ เพราะเราตัวเตี้ย <chuckles> เราสูงแค่ ร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ อืม เราจะสูง เออ เราจะน้ำหนักเกินกว่านี้ไม่ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวมันจะกลายเป็นกลิ้งไปนะ <laughs> มันไม่ได้เดินนะ มันจะกลิ้งไปนะ เป็นลูกกลมๆ ปุ้ง ๆ ๆ <chuckles> ปีใหม่บ่ได้ปีกแล้วเด้อนะ มันมีตังค่าน้ำมันเด้อนะคะ ใครรอนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปหาเงินค่าน้ำมันก่อนนะ เที่ยวเที่ยวเผื่อด้วยนะ สี่สิบเจ็ด กำลังดีใช่ค่ะ สี่เจ็ด สี่แปด นะ <coughs> ตอนนี้ สี่สิบสี่ นะ ขึ้นขึ้นลงลง สี่สี่ สี่สิบสาม นะคะ ไม่ถึง สี่สิบห้า สักทีนะ ก็กินเยอะอยู่นะ <coughs> ก็กินเยอะ แต่เมื่อวานก็ไม่ได้กินนะ <chuckles> เมื่อวานก็ไม่ได้กินนะคะ เมื่อวานก็กิน เอ่อ กินข้าว กินข้าวตอนบ่ายสอง บ่ายสาม ข้าจะกิ้งได้แล้วนะ <chuckles> จะกิ้งไปไหนนะ อ่า กินนอนทำคลิปดีแล้ว ดีแล้วนะคะ คลิปปังนะคะ ก็ยินดีกับทางคุณนาฏเมืองนนท์ด้วยนะคะ ทุกคนนะ ทั้งสองบ้านเลยนะคะ ทั้งบ้านเล็กกับบ้านใหญ่นะคะ ทุกคน ก็ยอดซับนะคะ ยอดซับยอดวิวดีมากนะคะ <chuckles> สี่หมื่นแล้วนะคะ บ้านใหญ่ก็สี่หมื่นแล้วนะคะ สี่หมื่นกว่าแล้วนะคะ อืม กินนอนทำคลิปอ้วนอืดนะคะ ทุกคน <chuckles> ออกกำลังกายด้วยนะคะ อย่าลืมออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายก็ทำให้สุขภาพดีเนาะ อืม เออ <chuckles> อย่าลืมออกกำลังกาย เมื่อเช้าก็ ออกนิดหน่อยเนาะ ด้วยแขน แขนที่มันนี่เนาะ ก็ยกแขน มันนอนไม่หลับอ่ะเมื่อคืนนะ มันเนี่ยเลยบอกว่าวันนี้หน้าบวมผิดปกติหรือเปล่า เพราะว่าเราไม่ได้หลับ <chuckles> ไม่ได้หลับนะ ลงเลขบัญชีไว้เด้อ <laughs> ไปเอาทางไหนเนาะนี่นะ <chuckles> ไอ้ ไอ้อะไรนะ เหมือนเรานอนไม่หลับนะ หน้าตาเราก็เหมือนบวมเนาะ เหมือนบวม บวมๆอ่ะ มันตีสามตีสี่ยังไม่หลับเลยอะทุกคน <chuckles> เมื่อคืนน่ะ ยัง ยัง ยังโพสต์ TikTok TikTok เนาะ เรายังโพสต์ TikTok ตอนตีสามกว่า <chuckles> เรานอนไม่หลับนะคะ เราก็เลยเออนะคะ น้องนอนไม่หลับ หัวใจมันกระสับกระส่าย <laughs> ใช่ไหม <chuckles> น้องนอนไม่หลับนะคะ น้องนอนไม่หลับ หัวใจมันกระสับกระส่ายนะคะ ขอบคุณจัดหนักนะเจ้าพี่มารุ คุณมารุนะคะ <chuckles> ใครไปติดตามด้วยนะคะ TikTok หนูนะคะ มีสอง มีส่วนตัวกับขายของนะคะ บางคูวัดวินเทจลอฟนะคะ ไป ไป ไปกดติดตามให้หน่อย <chuckles> เนาะ ไปกดติดตามเพราะว่า อ่า จะให้คนมันครบพันนะคะ เราถึงจะเปิดบัญชีธุรกิจได้นะคะ <chuckles> แล้วก็จะทำ จะใส่ลิงก์อะไรได้เนาะ เห็น เห็นเขา เอ่อ บอกว่าต้องมีพันหนึ่งนะคะ ถึงจะใส่ลิงก์อะไรได้เนาะ เราก็โอ้นะคะ แต่ถ้าบ้าน ไอ้ ไอ้ส่วนตัวน่ะมันถึงพันแล้วนะคะ พันนานแล้ว <chuckles> แต่อีช่องที่มันทำ ทำ ทำสำหรับขายของนะคะ มันไม่ถึงพันนะ มันเพิ่งได้ร้อยกว่านะคะทุกคน <chuckles> แล้วเราก็ไม่ค่อยมีเวลาไปหาเพื่อนนะคะ <chuckles> น้องนอนไม่หลับ หัวใจมันกระสับกระส่าย <chuckles> จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม จะไม่ยอมแรงกับใคร มีเพียงเธอเท่านั้น คนของใจ คนของใจนะคะ โอ้ย เนี่ยค่ะ ยี่สิบนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวลง ลงไลฟ์ก่อนดีกว่า <chuckles> เดี๋ยวจะไปถ่ายรูป <chuckles> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกกำลังใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจหนูนะคะ ขอบคุณค่ะ ยังไงก็ฝากกดให้กำลังใจหนูได้เข้ามาแล้ว แล้วกดเลิฟให้หน่อยนะคะ วันนี้ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย